สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรสองตัวบน ประจำงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางของสูตรสองตัวบนจะเป็นชุดที่สองนะคะ ชุดที่หนึ่งอาจารย์วางไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูแนวทางของสูตรสองตัวบนชุดที่สองนะคะ ซึ่งอาจารย์ไปนำไปเทียบหลักสิบบนแบบตัวเดียวให้นะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกกัน มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองสูตรนะคะ ก็คือใช้หมื่นนะคะ บวกพันคูณสอง บวกหน่วยบนคูณสอง มีค่าเท่ากับ x บวกสี่ ส่วนสูตรที่สองเราใช้ร้อยบน บวกสิบล่างคูณที่สอง สิบครั้งที่สี่ บวกสองคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่ง สูตรที่สองจะมีการบวกเลขสองนะ ซึ่งเป็นตัวคงที่ อาจารย์ใส่สีเลขสองไว้ทุกงวด เริ่มคำนวณงวดที่หนึ่ง งวดที่ออก เก้าเจ็ดแปด ติดติดแป๊บหนึ่งนะ เก้าเจ็ดแปด ตรงนี้เลย เก้าเจ็ดแปด งั้นเราจะย้อนไปหนึ่งงวด ใช้งวดที่ออก หกสี่หก แล้วก็ห้าแปด เป็นตัวคำนวณสูตร ใช้ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวอาจารย์ดูให้ ตัวแรกเลยเราจะใช้หลักหมื่น ที่เป็นเลขเจ็ด บวกพัน สี่สองเป็นแปด แล้วก็หน่วยบนหกสองเป็นสิบสอง ทำการบวกกัน เจ็ดแปดสองก็เป็นสิบเจ็ด บวกสี่เป็นสิบเอ็ด ได้เจ็ดกับหนึ่ง สูตรที่สองเราจะใช้ร้อยบนนะที่เป็นเลขหก สิบล่างห้าสองเป็นสิบ สิบครั้งที่สี่เลขศูนย์ แล้วก็ลืมบวกสองคงที่ หกศูนย์ศูนย์สองก็ได้แปด บวกหนึ่งเป็นเก้า เดี๋ยวจะจับคู่นะคะเป็นเจ็ดแปดเจ็ดเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้า จะมีสี่ชุดนี้ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าหนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้า ออกมาที่ เก้าเจ็ดแปด เป็นงวดที่หนึ่ง เจ็ดแปด ที่เราคำนวณมามาตัวตรงเลยนะตรง งวดที่หนึ่ง ต่อไปงวดที่สองทำเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นสองตัวบนตรงชุดที่สองนะคะชุดที่สอง เปิดมาที่ เก้าเจ็ดแปด หมื่นเจ็ด พันหกสองเป็นสิบสองหน่วยบนแปดสองเป็นสิบหก บวกกันเจ็ดสองเป็นเก้ากับหกก็เป็นสิบห้าบวกสี่เป็นเก้าได้ห้ากับเก้า สูตรที่สองร้อยบนเก้าสิบล่างเจ็ดสองเป็นสิบสี่สิบครั้งที่สี่ศูนย์แล้วก็สองคงที่เก้ากับสี่เป็นสิบสาม สามกับสองเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกได้ห้ากับหกแล้วก็จับเป็นห้าห้าห้าหกเก้าห้าเก้าหกห้าห้าห้าหกเก้าห้าเก้าหกออกมาที่ หกเก้าหก หกเก้าหก งวดที่สองนะคะเป็นตัวตรง ต่อไปคำนวณงวดที่สาม เปิดใบตรวจมาที่หกเก้าหก หมื่นเลขห้า พันเก้าสองเป็นสิบแปดหน่วยบนหกคูณสองได้สิบสอง หกสองเป็นสิบสองแล้วบวกเลยแปดกับสองเป็นสิบเป็นสิบห้าได้ห้าบวกสี่เป็นเก้า ห้ากับเก้า ต่อไปสูตรที่สองร้อยบนหก สิบล่างก็หกสองเป็นสิบสอง สิบครั้งที่สี่นะเลขเจ็ด แล้วก็สองคงที่ ทำการบวกกันหกสองเป็นแปดเป็นสิบเป็นสิบเจ็ดได้เจ็ดกับแปด ก็เป็นห้าเจ็ดห้าแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดห้าเจ็ดห้าแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดผลออกมาที่แปดเก้าแปด ตัวนี้เนาะเก้าแปดนี่ เอามางวดที่สามเป็นตัวตรงเลยนะคะตรงสามงวดละ ต่อไป คำนวณต่อเป็นงวดที่สี่ เปิดใบตรวจมาที่แปดเก้าแปด หมื่นสี่ พันห้าสองเป็นสิบ หน่วยบนแปดสองเป็นสิบหก สี่ศูนย์หกก็เป็นสิบ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สูตรที่สองร้อยบน แปด สิบล่างแปดสองเป็นสิบหก สิบครั้งที่สี่เลขเก้า แล้วก็สองคงที่ แปดกับสองเป็นสิบ หกกับเก้าก็เป็นสิบห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก จับเป็นศูนย์ห้าศูนย์หก สี่ห้าสี่หก ศูนย์ห้าศูนย์หก สี่ห้าสี่หก ผลของการออกงวดที่สี่นะคะ ออกมาที่หนึ่งสี่ห้า สี่ห้าเป็นตัวตรงนะคะ ตรง คราวนี้เราลองคำนวณต่อเป็นงวดที่ห้า งวดที่ห้าซึ่งเป็นงวดที่แล้วอาจารย์เปิดหนึ่งสี่ห้าสิหนึ่งสี่ห้า แล้วเราก็เอาคำนวณต่อ เป็นงวดที่ห้า เรามาดูตัวเลขหลักหมื่นเลขห้า หลักพันแปดคูณสองเป็นสิบหก หน่วยบนห้าสองเป็นสิบ ร้อยบน อ่ะเราบวกกันห้าหกศูนย์เป็นสิบเอ็ดเนาะหนึ่งบวกสี่เป็นห้าได้หนึ่งกับห้า ต่อไปร้อยบนเลขหนึ่ง สิบล่างวันนี้ออกสามเจ็ดนะ เอาเลขสามคูณสองเป็นหก สิบครั้งที่สี่เลขสาม สองสามเก้าเอาเลขสามมา แล้วก็สองคงที่ หกสามเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบตรงนี้สิบนะ สิบ เป็นสิบสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามก็จะเป็นหนึ่งสองหนึ่งสามห้าสองห้าสาม หนึ่งสองหนึ่งสามห้าสองห้าสามออกสองห้าสอง ตรงนี้แล้วกันห้าสอง ห้าสอง ก็เป็นงวดที่ห้า เท่ากับตรงนะคะ มาที่ตัวตรง เหมือนกับอาจารย์กำลังปักหลักให้เลยนะคะ แต่แบบอย่างละสองตัว มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สองสูตร สองตัวบนนี้มีสองชุดเลยนะ มันมีตัวชนมาจนถึงงวดที่ห้า ลองเอาไปเทียบดู สูตรนั้นจะอยู่ใน อี พี ที่ สองตัวบน อี พี ที่สิบ อันเก่านะลองไปเทียบใน อี พี ที่สิบ สำหรับงวดที่เราจะใช้นะคะ เป็นงวดที่หก อาจารย์จะคำนวณให้ชมก่อนนะคะ ต้องคำนวณเหมือนเดิมนะ เปิดใบตรวจมาที่สองห้าสอง ดูตัวแรกเลยหลักหมื่น พันคูณสอง หมื่นหก พันหนึ่งคูณสองได้สอง พันหก เอ่อ พันหนึ่งคูณสองได้สอง หมื่นหก แล้วก็หน่วยบน สอง สองเป็นสี่ ก็ตัวนี้ที่ออก สองห้าสอง สองสองเป็นสี่ หก หนึ่งคูณสองได้สอง สองสองเป็นสี่ จบแล้ว แล้วเราก็บวกเลย สิบเป็นสิบสองได้สอง ตัวแรกบวกสี่นะ สองบวกสี่เป็นหก ต่อมาตัวที่สอง ร้อยบน เลขสอง สิบล่างก็สอง สองเป็นสี่ สิบครั้งที่สี่ เลขเก้า ครั้งที่สี่ก็คือตรงนี้ ครั้งที่สี่ เลขเก้า ของงวดนี้นะ นี่ค่ะ เลขเก้า เอาเก้ามาวางเลย แล้วก็สองคงที่ก็บวกกัน สองกับสี่เป็นหก หกกับเก้าก็เป็นสิบห้า ห้ากับสองก็เป็นเจ็ด บวกหนึ่งนะ เป็นแปด ได้เจ็ดกับแปด แล้วก็จับเป็นสองเจ็ด สองแปด หกเจ็ด แล้วก็หกแปด แบบนี้นะคะ ถ้าเรามาเทียบใน อี พี ที่สิบให้เฉพาะงวดนี้ ทุกงวดจะมีตัวชนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ห้ากับหก แถวนี้เนาะ ห้า หก มันจะชนที่เลขหกนะ เลขหกนะ ห้า หก ชนที่เลขหก ต่อมาตรงนี้ เจ็ด แปด ฝั่งทางนี้นะจะเป็นคู่ สี่ ห้า อ่า ก็จะมี หก สี่ หก ห้า ฝั่งนี้ก็เป็น หก เจ็ด หก แปด อันนี้ไม่ชน หลัก หลักสิบชนนะคะ แต่หลักหน่วยเนี่ยไม่ชน ฝั่งนี้มี เจ็ด แปด กับ สี่ ห้า ก็จับไปเลยเนาะ ก็เป็น หก หก เจ็ด หก แปด หก สี่ แล้วก็ หก ห้า มีอยู่ ขนาดนี้นะคะ มันจะต้องมีสูตรเข้าสูตรหลุดหรือว่าหลักสิบจะเข้านะ มันยังชนอยู่ หลักหน่วยจะหลุดทั้งสองสูตรก็เป็นได้ มันจะมีชุดตัดสินนะคะ ว่าเราจะเอาตัวไหนเป็นตัวจริง ตัวไหนเป็นตัวสำรอง อาจารย์คิดว่าหกทั้งหมดเนี่ยที่มีอยู่ที่อาจารย์กำลังวางให้เนี่ยหกเจ็ดหกแปดหกสี่แล้วก็หกห้าอาจจะเป็นชุดสำรองนะคะเป็นชุดสำรอง ชุดจริงนะกดติดตามไว้เนี่ยอาจารย์จะจับให้นะ ว่าน่าจะจับเป็นแบบไหน โดยยืนที่เลขหกเนี่ยแหละ หก ตัวนี้แหละจะเอาเป็นตัวจริงนะคะหก แต่ถ้ามันไม่ชนกันมีโอกาสเข้าสูตรใดสูตรหนึ่งเพียงสูตรเดียวเท่านั้นนั่นแหละหรือว่าจะหลุดทั้งคู่ ถ้าหลุดทั้งคู่ก็จะเอาสี่ชุดนี้เป็นชุดสำรองแล้วจะเอาชุดชอบอยู่หนึ่งชุดนะ คลิปต่อไปเดี๋ยวอาจารย์วางให้เลยจะได้ ต่อเนื่องกันนะต่อเนื่อง ถ้ามันมีตัวชนมันน่าสนใจเลยแหละ ไม่มีโอกาสลุ้นนะอันนี้มันไม่ชนกันนะคะเฉพาะหลักหน่วยนะหลักสิบชน จะออกอะไรฮะ จะมาตรงของฝั่ง ทางสูตรที่สองหรือสูตรที่หนึ่ง ที่เราทำมามันตรงทุกงวดนะอันนี้ อันนี้เป็นแฮชแท็กหนึ่งนะคะ เราเรียนไปแล้วนะสูตรนี้ สูตรนี้ก็จะเป็นแฮชแท็กสอง สองสูตรนะคะหลักสิบชนที่เลขหกส่วนหลักหน่วยไม่ชนก็เอามาเลยสี่ชุดก็เป็นหกเจ็ดหกแปด หกสี่แล้วก็หกห้า ตามนี้เลย เดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งนะเป็นคลิปตัดสิน แล้วอาจารย์จะวางหลักร้อยให้ด้วยนะในคลิปตัดสินเลย ทำแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องทำยุ่งยากนะ ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะแล้วแต่ใครจะตามที่สูตรไหนนะคะดวงใครดวงมันเนาะ ตามนี้เลยนะคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ